มีแต่แม่น้อยที่บอกบ้านผู้เดียว
เต้น
เอากลับมาก็พอดีแหละเที่ยงคืนตีหนึ่งยังไม่นอน
ใช่ใช่
ยังเฮอยู่นี่แหละ
เขาก็ยังคิดเลขกันอยู่ตรงนี้ลูกเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ใช่
อุ้ยใช่
มาพักกันน้อยมาพักกันหลับหลับก็บ่อยากนอน
ไม่ถึงไม่ถึงครับตีสองไม่เกินไม่ใช่
ถึงตีหนึ่งครึ่ง
วันนี้ไม่ได้ขึ้นค่ะ
มาถึงเนี่ย
คอนเสิร์ตมาถึงไม่เกินตีหนึ่ง
ตั้งวงรอเลยใช่ไหม
ได้ดีเลย
เอาแบบนี้พวกพ่อไม่ไปด้วย
เราต้องเลยเราก็
เดี๋ยวสิออกเดินทางแล้วครับขอบคุณคลิปหน้า
อยู่ข้างบนสบายแล้ว
โอ้ยพระเอกแบบเท่เลยพ่อบอกมากลางเนี่ยไม่ใช่อันนี้
เขาเอาอย่างมากาง
เดี๋ยวกลับมา
เฮ้ย ทีหลังจะมากางเต้นนอนอยู่
มันสิคำ
ไปครับไปงานกันครับ
ไปเดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
เดี๋ยวจะตามไปเดี๋ยวตามไป
นะครับ ไปแล้วครับ ไปงานแล้วครับพี่น้อง อยู่เนี่ย
เราดูในเฟซในอะไรก็ตัวเข้าตัวเข้า
จับมือเดียวเอ้า
ครับโอ้ไม่เป็นไรครับ
พ่อพ่อค้างเต้นมาเทค่ะ
เพิ่งมาถึงแล้วจอดไม่ใช่
พ่อขาว
ไปแล้วครับ ไปงานแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะครับ คืนนี้ครับผม
หาทางเข้าไปเดี๋ยวกัน
ข้ามขอเดียว
นั่นอะไรอ่ะ
กินแล้วเนี่ย
นี่กินนะ
นี่แน่นเอานั่นไม่กินหลายโลครับ
ไปใหม่
เออเขาเอาข้าวมาถ่ายรูป
นี่ครับ
ถ่ายรูปแล้วขอบอกอดไปนี่นะ
เท่าไหรก่อนเนี่ย
แม่ก็ลืมแล้วครับ240 บาท
ของใครเลยครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
240 บาท
มือนี่ก็ไปไปยังมันเดือนมันจัด
มีแบงค์ย่อยไหมครับ
ไม่มีครับผม ครับผม
ใส่บอกมันเลยที่เรา
สีขาว
เอาเขาก็ซื้อ
แกจะถามว่าบัว
<laughs>
แม่ใช่อีกแล้ว
แต่ที่ ต้องหาสีเดียวกัน
มันที่ของหน้าอะไรที่
ที่ออกไปงานเหรอมันปะเนี่ย แม่นปะ
จ้ะ แม่นจักนี่เราจะ
แม่นปะครับ ไปมอบงานบ่ครับ ไปครับ
แล้ว
อยากเด็กใส่มือแห่แทนว่าเห็น
วักเลยบ่
บริษัทตัวเดียว
แต่ว่าสีเหลืองสดใส
โอเคคือรู้เรื่อง เจ๊เดี๋ยวรู้เรื่องแล้วนะ
ตังทอนครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับผม
เมื่อกี้ของพ่อ11ใบบ่ แยกไว้ยังหรือว่า แยกไว้
ไปทางลาด57โล ไปนี่ก็ออกที่ขัด วัดป่าที่
ละก็บอกให้เราทุกสีเลยล่ะ
ไอเดียวค่ะ
เช็ค เอาทุกสีเลย
ขึ้นไปมากไปเขาขายสอง มาสามจัง เรียนที่สุด 4 ทุ่มแต่ว่า
ท่านได้นอนเลย
บ่ได้นอน ไปอาบน้ำ
ต้องนอนที่สองว่าที่การเป็นแล้ว นอนนิดนึงครับ ตื่นขึ้นมากับผู้ใหญ่บ้านประกาศได้ปี
ลา
ธรรมดาเลย
เดี๋ยวก่อนเออเป็นยังดอก ขอนั่งเด้อ ผู้เฒ่าปวดขา
ถ้าน้องปิดเลยนี่ค่ะ
ไหนอ่ะ เอาปิดก่อนเอาปิดปิดนอกเบิ่งก่อนเนาะ
ให้เฝ้าของเด้ออย่าหายไปไหนเด้อ เมื่อคืนก็ไม่อยู่เต็มทีเลย มาขามเลย
ครับ
อย่างได้ความไม่ค่อยฝาก
ชอบกินอันนี้ไหมเอาไปกินไหม ไปแป๊บเดียว เอาไปมัน
เสือ
เอาอยู่หัวเลย
เสือแข็ง ครั้งแรกก็เป็นจริง มันนั่งอยู่6 หมื่น 12
อันนี้ไม่บ่แม่ อันนี้มาใหม่บ่
แม่น
ใหม่ทั้งหมดเลยใน
ไม่เบิร์ดได้นี่เขาที่ขายวันที่31
ในราว
แต่ว่าเหมือนผู้ใดซื้อก็ขายเลย เพราะว่าบอกอยู่ในเพจ ของเพจพัฒนาพร
อืมครับ
ไป ต่อตรวจ
นั่นเองนั่นเอง
สื่อต่อ ตอนนั้นมันหอมเนาะ
อันนี้ใช่
แม่นวะ
แห่สิบวันที่หนึ่ง
อันนี้ใช่มือนี้มือ
มื้อนี้อยู่ใส่
อยู่ใส่
เอาดีๆเอาดี
ใช่มือนี้
มืออื่นสีแดง
อันนี้ใช่มือ
บ้านใหม่
ไม่
มืออื่นสีแดง
มืออื่นใส่สีแดง
โอเมน คนนี้พวกคนแต่พวกเขาเอาสีแดง
มื้ออื่น31เนี่ยมื้อนี้30
ไม่ได้อยากได้ใส่ผมสื่อกันเลยก็สีแดง ผมสื่อกันเลยสีแดงแต่อยากคือเขา
งงอ่ะ
ก็คือใส่สีหยัง
ฮะ
ขายให้หมดสีหยัง
บอกขายให้หมดเด้อ
เออสีแดงนั่นแหละเอ้ยบ่แม่นสีแดงมังสลู
ก็นั่นแหละ
อายุตังเป็นตังเป็น
เอาใครจะเซ็นไหนเนี่ย เซ็นยังครับ
เดี๋ยวค่อยเซ็นก็ได้
อย่างนี้มันอย่างนี้มัน
นะครับจิกกำลังเสียไปงานนะพี่น้อง นะครับ เดี๋ยว แล้วเขาเสียอันนั้นยังไงล่ะ ไปเอาแบตเตอรี่ได้ยังไง
มันจะไปตรวจเต้นเหรอ
ยังโง่ขึ้นครับ ครับผม นี่ นะครับกำลังสิไปงานกันเลยพี่น้อง นี่อุ้ยมันกับคู่เลย นะครับ สาธุ สาธุอันนี้เอาอีหลาไปใส่โอ้ไปเบิ่งอันนั้นแม่ ไปเบิ่งเป็นไหม เอาบ่ คุยที่ถ่ายรถหรือบ่
ว่าเออให้แน่ตามหาทางมาบัดนี้
ตามมาทาง
ก็กันหยอกกันมวนคักเนี่ยว่าพี่น้องเอ้ย
อ๋อผมก็นึกว่ามันอันนี้
ตามตาม
ผมก็นึกว่ามันอัน บ่ หึ ฮะ เออได้สองบัตรนั่นแหละเข้าไป
37เนี่ย
37บ่ ฮะ โอ้ไปอีหยัง37
837กับ836
แปดมันมีอย่าง
สองบัตร
สี่ตัว
18
อ่า อ๋อนี่มันเป็นแบบเตียงเลยนี่เป็นแบบเตียงเลย
มันเป็นโต๊ะนอน
<laughs> แม่นเป็นโต๊ะ เออเป็นโต๊ะแมนแมนเป็นโต๊ะ
ป้าพ่อ
ฟังคุณก็มีตัวน่ะ ฟังนี่ก็ลงได้เลยครับรถแล่นลงได้ฟัง
ข้างนี้ก็ลงได้ของผมอ๋อขึ้นมานี่เห็นไหม
หลายก็ร้อยเป็นครับ
เอารถแห่เอารถแห่มาจอดนี่ไหม
มันจะเดือดบ่ล่ะ
นี่พอดีนี่ไหมแล้วไล่ออก รถลงได้อยู่มันแข็ง
โอ้ก็ลงได้แล้วเนาะ ครับ ครับผม โอ้มือ
ท้องเขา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 เจ้าท้องเขาที่
เดี๋ยวยกของเราไปพูด
มันต่อยาว
สองเสียงประสานกันมือแรก
เพราะว่าต่อไปมันตรงนี้ได้ไหม
ไม่มีหรอกตั้งไว้เฉยๆตั้งไว้
เอามันครับ ครับ
มันเป็นจุดยอดอากาศดีมาก
อีหลามีเต้นมาเพื่อพ่อถ่ายอีหลาจะ การเต้นนอนน่ะ
มีแต่เมียหน่อยที่บอกบ้านผู้เดียว
เต้น
เอากลับมาก็พอดีแหละเที่ยงคืนตีหนึ่งยังไม่นอน
ธันวา
ยังเฮอยู่นี่แหละ
เขาก็ยังคิดเลขกันอยู่ตรงนี้ลูกเที่ยงคืนตีหนึ่ง
หลังฟุตบอลครับ
ใช่
อุ้ยใช่
มาพากันน้อยมาพากันหลับหลับก็บ่อยากนอน
โอ้ยอีหลาอีหลาพักผ่อน
บ่พากันหลับกันนอน
มากันตี 3ตี 4แล้ว ไม่ถึงไม่ถึงครับตี 2แค่นั้นไม่เกินไม่ใช่
ถึงตี 1 ครึ่ง
เออเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ขึ้นฉากคอนเสิร์ตมาถึง
ไม่เกินตี 1
ตั้งวงรอเลยใช่ไหม ได้ดีแล้ว
เอาแบบนี้พวกพ่อไม่ไปด้วย
เดี๋ยวสิออกเดินทางแล้วครับขอบคุณคลิปหน้า
โอ้ยพระเอกแบบเท่เลยพ่อบอกกลางนี่ไม่ใช่อันนี้
เขาเอาอย่างมากาง
เดี๋ยวกลับมา
เฮ้ยอีหลาจะมากางเต้นนอนอยู่
มาสิครับ
ไปครับไปงานกันครับ
เดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
เดี๋ยวจะตามไปเดี๋ยวตามไป
นะครับ ไปแล้วครับ ไปงานแล้วครับ พี่น้องอยู่เนี่ย
เราดูในเฟซในอะไรก็ตัว
ยับมือเดียว
ครับโอ้ไม่เป็นไรครับ
พ่อค้างเต้นมาเลยค่ะ
เพิ่งมาถึงแล้วจอดไม่ใช่
ไปแล้วครับ ไปงานแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะครับ คืนนี้ครับผม